เจ็บใจจังเลยอ่ะ ดูสิ ฉันสมรนะอุตส่าห์มอบหัวใจ ทั้งความรู้สึกดีๆให้กับพี่สมาน แต่ดูสิผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ เห็นแก่ตัวที่สุดเลย ปฏิเสธความรักของฉันได้ยังไงเนี่ย คอยดูนะแม่นะ ถ้าเจอหน้าพี่สมานแล้วก็แม้แต่หางตาฉันก็จะไม่แล หมั่นไส้นะผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
เลิกงอนแล้วโทรกลับมาเลยนะ ไม่รู้การดา เธอเคืองด้วยเรื่องอะไร เมื่อวานยังดี แล้วมาวันนี้เปลี่ยนไป ด้วยเหตุอันใด พี่ชายไม่รู้
พอแล้ว ไม่อยากฟัง
อ้าว
อารมณ์ไม่ดีอยู่ ถ้าอยากจะไปร้องเพลงแล้วก็โน่นไปร้องคาราโอเกะ
สงสัย
อย่ามาร้องหน้าบ้านใช่ไหม
มันไม่ชอบเพลงนี้แล้วมั้ง รักตัวเอง รักเขาหรือเปล่า รักเธอไม่เบา ทั้งใจไม่ให้ รักแท้แน่นอนไม่จรจากไกล
พอแล้วโอ๊ย โอ้ย
โยนมีดโยนไม้มันยังไงกันวะเนี่ย
หมั่นไส้นะ บอกว่าคนอารมณ์ไม่ดีคนอารมณ์ไม่ดียังจะมาร้องเป่าเป่าอยู่ได้
นี่
ออกไปเลยไม่อยากฟังไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น
สมรจ๋า แน่ใจหรือเปล่าที่ไม่อยากคุยนะ
เสียงคุ้นจังเลยนะเนี่ยเสียงนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
ยังโกรธอยู่แล้วแม่
ไม่รู้สิ ไม่สนใจแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะไม่มีความรักฉันจะไม่ชอบผู้ชาย
โอ้
คอยดูนะ
ทำไม
ฉันจะเก็บหัวใจของฉันเอาไว้แบบนี้แหละให้มันเหี่ยวแห้งตายไปเลย
นี่ยังหมดนักเลยนะ แหมสมร พี่อะกลับมาหาแล้ว
พี่สมาน นี่ กลับมาทำไม ไปเลยจะไปไหนก็ไปเลย
นี่ อย่างอนเลยนะ
ไปไหนก็ไปเลยฉันไม่ว่า
ทำไมนะไม่อยากคุยกับพี่แล้วหรือไงพี่เอาข่าวดีมาบอกด้วยถ้าไม่อยากคุยแล้วพี่กลับจริงๆนะเนี่ย
จะไปไหนก็ไป
อ้าว
เชิญเลย
ไม่งอนะ
จะง้อทำไมอ่ะก็พี่ทำฉันอกหักฉันจะต้องแสดงความเห็นใจพี่เหรอ
นี่สมอนใจเย็นๆสิค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้วันนี้ที่พี่ไม่มา
ฟันหัวพี่คูณแล้ว
ใจวางมีดวางไม้ก่อน
ไปไหนก็ไปเลยไป
นี่ถ้าไม่อยากคุยกับพี่อ่ะพี่จะพูดรีบพูดแล้วก็รีบไปพี่เอาข่าวดีมาบอกเจ้าด้วย
ไปไม่อยู่ อ๋อ เอาข่าวดีมาบอกฉันแสดงว่า
ใช่
ไปบอกความรักลำพึงสำเร็จแล้วจะมาบอกงานแต่งงานใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
โนโนฉันไม่ไป ไม่ต้องกลับไปเลยฉันไม่ไป
ไม่ใช่อย่างนั้นไอ้บอกรักเราพึงอะไรแล้ว ช่างมันเถอะพี่ไม่สนใจแล้วตอนนี้พี่รู้แล้วว่าใครรักพี่จริงไอ้ข่าวดีที่ว่าเนี่ยพี่ไปเจอพี่เมืองมา
เจอพี่ชายฉันด้วยเหรอ
ใช่
แล้วเขาบอกว่าไงเขาคิดถึงฉันหรือเปล่า
ไอ้คิดถึงมันก็คิดถึงอยู่เจอพี่เมืองเมื่อวานแล้วพี่หมายคนนี้เนี่ยก็ขอสมรเป็นคู่แต่งงานแล้วพี่เมืองก็ยกให้แล้วด้วยนะ
เดี๋ยว
อ่ะ มองหน้าอย่างนี้ไม่แต่งไม่แต่งพี่กลับจริงๆนะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่พูดอะไรอ่ะ ขอใครแต่งงานฉันหูเพี้ยนหรือเปล่า
นี่
สงสัยจะหู
เธอไม่ได้หูเพี้ยนเลยหรอกสมรคือพี่เจอพี่เมืองแล้วพี่สมานคนเนี้ยบอกกับพี่เมืองว่า พี่เนี่ย จะกลับมารักสมรคนเดียวพี่รู้แล้วว่าใครรักพี่ด้วยใจจริงพี่เลยขอพี่เมือง ให้สมรเป็นคู่แต่งงานกับพี่แล้วพี่เมืองก็ยกสมรให้พี่แล้วด้วยนะ
ฮะ ยกให้แต่งงานยกให้เป็นของพี่แล้วเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วพี่เมืองจะไม่ถามฉันสักคำเลยเหรอ
ทำไม
ว่าฉันเต็มใจหรือเปล่าอยากได้พี่แต่งงานไหม
โอ้
หรือว่าฉันชอบพี่หรือเปล่าจะไม่ถามฉันเลยเหรอ
นี่ไม่เต็มใจใช่ไหมเนี่ย
เต็มสิ
อ๋อมันจะพูดทำไมให้มากความเป็นสมร
เอ้าก็ใครจะไปรู้ล่ะก็พี่บอกฉันว่าพี่น่ะจะไปหาลำพึงเพราะพี่น่ะรักลำพึงแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมพี่กลับมาหาฉันน่ะ
ตอนเนี้ยไอ้รำพึงมันมีผัวใหม่ไปแล้ว
มีผัวใหม่แล้ว
ใช่
อ๋อ นี่แสดงว่าเห็นฉันเป็นตัวสำรองอย่างนั้นสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นฟังพี่ดีก่อนตอนนี้รำพึงอ่ะนี่ แฟนหรือว่าได้ผัวเนี่ยเป็นถึงองค์พระมหากษัตริย์ที่เป็นแค่สามัญชนคนธรรมดาต้อยต่ำจะไปสู้อะไรเขาได้เล่า
ลำพึงมีผัวเป็นเจ้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
สมร
โชคดีจังเลยอ่ะ
ช่างเขาเถอะถึงเขาจะมีผัวเป็นเจ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนเนี้ยพี่สมานรู้แล้ว ว่าใครรักพี่สมานจริง พี่ขอโทษนะพี่จะไม่หนีสมรไปไหนอีกแล้ว
ก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วไหมอ่ะ ฉันรักพี่มาตั้งนานแล้วพี่นะไม่เคยสนใจใยดีฉันหรอก
เขาว่า บุพเพ ที่มาคู่กัน เคยคิดว่า
มี FC ด้วยนะ
ไม่สำคัญ กับเรา สองคนเท่าไร แต่มันก็แปลกทั้งที่อยู่กันห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไมจึงมา เจอกัน
ได้เห็น หน้ากันแค่วันละครั้งแต่หัวใจ ร้อนจัง อยากเห็น หน้าเธอ นานๆมันเหมือนมีสุข
พี่ขอโทษนะสมอน
ลืมทุกข์ลืมความร้าวรานเหมือนใจเสพติด หวาน กลับบ้านยังอ่อน ละมา
ในหนึ่งวัน พี่เจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
จริงหรือเปล่า
เราดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพจริงไหม ลองถามดู ที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
น่ารักจัง มีคนคนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็น คู่เธอ
สมรจ๋า
จ๋า
พี่ขอโทษนะที่พี่ทำอะไรพลาดไปพี่ไม่รู้จริงๆว่าเจ้ารักพี่จริงๆขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอให้ร่ำให้รวยนะครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะ
ตอนนี้พี่เป็นคนใหม่แล้วพี่ขอสัญญา สี่ห้องหัวใจของพี่จะยกให้กับสมรคนเดียวเลยนะ
ฉันจะเชื่อพี่นะและฉันก็จะรักพี่คนเดียวด้วย
พี่ไม่เจ้าชู้จริงๆเลย
จริงหรือเปล่า
ในหนึ่งวัน พี่เจอผู้คนมากมายแต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึง แต่เธอ
แปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
มาแล้ว
เราดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
อยากรู้ ว่าเป็น บุพเพจริงไหม ลองถามดู ที่หัวใจ ว่าใคร ที่เธอใฝ่หา
โอ้ยใจละลาย มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา
แล้วเธอ จะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ ลำพึง พี่จะออกไปหางานเก็บเงินมาแต่งงานเจ้า เจ้าต้องการอะไรหรือเปล่า
ดูสิ นี่ขนาดอยู่กับเรานะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยังเรียกลำพึงอยู่เลยแล้วพี่จะให้ฉันเชื่อใจได้ยังไง
เอ้ย ขอโทษก็หน้าคล้ายกันนะ
ไม่เอาแล้วไปดีกว่า
เดี๋ยว พี่ขอโทษสมร
ฉันสมอน
จ้าพี่ล้อเล่นลองใจดูนะ
หยอกแรงนะเนี่ย
พี่จะออกไปหางานทำเก็บเงินสักก้อนลำพึงต้องการอะไรบอกพี่ได้เลยนะ
เอาอีกแล้วลำพึงอีกแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ทำไมวะเนี่ย ไม่เข็ดไม่จำเลยขอโทษสมรต้องการอะไรบอกพี่เลยพี่หาให้ทุกอย่างเลย
เป็นไง ฮะ
ไม่ใช่ไงเห็นไอ้สองกระป๋องเมื่อกี้
ใจลอย
ใจลอย
เหรอไหนเอามาสิเอามาสักหนึ่งกระป๋องสิ พี่สมาน
จ๋า
ฉันก็หยอกพี่เล่นเหมือนกันพี่สัญญากับฉันแล้วนะว่าพี่น่ะจะรักฉันแค่คนเดียวเท่านั้นไม่มองลำพึงแล้วนะ
พี่สัญญาเลยต่อจากนี้พี่จะรักเจ้าคนเดียวไม่มองหญิงคนไหนอีกเลย
ตกลงฉันก็จะรักพี่คนเดียวเช่นเดียวกันจะไม่มองชายอื่นแล้ว
จ้า แล้ว
นี่
สมองต้องการอะไรหรือเปล่า
ฉันนะอยากจะให้พี่นะออกไปหางานทำแล้วได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง
ได้สิจ๊ะ
เอามาไหว้ผีไหว้ศาล ให้ชาวบ้านเขารู้เนี่ยว่าต่อไปนี้เราจะอยู่กินกันอย่างผัวเมียแล้ว
ในเรื่องนั้นนะพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่จะออกไปหางานทำเก็บเงินมาเพื่อเจ้าคนเดียวเลยสมร
พี่จะมาขอฉันแต่งงานไหมอ่ะ
จะมาสิไม่ต้องกลัวเลยตอนนี้นะพี่เมืองเนี่ยจะเป็นเท่าแก่สู่ขอให้ด้วย
จริงเหรอ
จริง
นี่ฉันอยากใส่ชุดแต่งงานน่ะ
ได้สิ
แต่ว่าชุดแต่งงานของฉันต้องเป็นสีดำนะ
สอนนี่เองพูดอะไรมาเนี่ยสีดำอ่ะมันเป็นสีอัปมงคลไม่ดี
พี่นะหัวโบราณมาก
ทำไมเล่า
พี่รู้ไหมว่าสีดำน่ะเดี๋ ยวนี้เขาไม่ถือกันแล้วว่าใส่งานอัปมงคล เดี๋ยวนี้เขาใส่กันทั่ว แต่สำหรับฉันสีดำน่ะมันคือสีรักที่อมตะ
ก็ได้จ้ะ พี่สมานเนี่ยจะตามใจสมรทุกอย่างเลยเอาอย่างนี้แล้วกันอยู่บ้านเนี่ยเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีพี่จะออกไปหางาน เก็บเงินมาสู่ขอนะจ๊ะน้อง
ฉันจะรอพี่นะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
บ๊ายบาย กลับมาเร็วๆนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะพี่คิดถึงนะ
แต่เองกลับมาเร็วๆนะ เดี๋ยวนี่แกมายืนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฉันไม่ได้มองขอโทษที
นานแล้วเนี่ย
เหรอนี่ฉันจะได้แต่งงานกับพี่สมานแล้วนะ
แต่งแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิแล้วแกสมหวังหรือยัง
โอ้โหก็เกือบจะได้แล้วแหละอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละ
รอไปก่อนฉันจะแต่งงานก่อนรู้ไหม
พี่รู้สึกทรมานยังไงก็ไม่รู้
ทำไมล่ะ
อยู่กับพี่มีความสุขหรือเปล่า
มีความสุขสิเพคะ
นี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็3 เดือนแล้วมั้ง
3 เดือน
เพคะ
ที่เราได้อยู่ด้วยกันพี่เองนี่ก็มีความสุขขอบคุณนะที่คอยเติมหัวใจให้พี่อยู่ทุกวี่ทุกวัน
หม่อมฉันก็ขอบคุณพระองค์เหมือนกันเพคะที่คอยมอบความสุขให้กับหม่อมฉัน
พี่ไม่เคยขออะไรเลย
ขอเดชะอาจอย่าโทษพระบนเกล้าพระเจ้าค่ะ
ขอสักสองของอ้าวเหรอ
อะไรสองกระป๋องพระเจ้าค่ะ
มาพอดี ว่ายังไงขวัญเมือง
เสด็จมาข้างนอกสักครู่พระเจ้าค่ะ
มีธุระอะไร
การครั้งนี้และได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่านชัยเศรษฐา ข้อที่หนึ่งห้ามเลือดตกยางออกแม้แมลงวันกินดินขวัญเมืองหัวขาด ข้อที่สองถ้าไปนานเนิ่นเกินกำหนด หม่อมฉัน ขวัญเมืองหัวขาด ข้อที่สามหากองค์ราชบุตรมามีเมียหรือมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับสาวบ้านป่า หม่อมฉันก็มีโทษถึงประหารชีวิต จะทำยังไงดีพระเจ้าค่ะนี่มันเกินกำหนดแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าลืมเลย เอาอย่างนี้ท่านขวัญเมืองท่านเดินทางเข้าสู่วังหลวงก่อนสำหรับทางด้านนี้ข้าขอรับราเมียข้าก่อนข้าจะรีบเดินวังหลวงตามท่านไป
พระเจ้าค่ะ งั้นหม่อมฉันจะล่วงหน้าไปก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ขอบใจนะขวัญเมือง รำพึง
เพคะพระองค์
พี่มีอะไรจะบอกกับน้อง คือเรื่อง มันมีอยู่ว่า พี่กราบทูลเสด็จพี่เขาออกประพาสชนบทเพียงเวลา3 เดือนบัดเวลานี้เวลามันล่วงเลยไปถึงเกือบ4 เดือนแล้ว วันนี้พี่จะต้องลาเจ้ากลับสู่วังหลวงแต่พี่ให้คำมั่นสัญญาเพียง7 วันเท่านั้นพี่จะนำวอช่อฟ้ากลับมารับเจ้าเจ้ารอพี่ได้หรือเปล่า
มี คะผมฉันตามพระเรื่องไม่ได้เหรอเพคะ
ตามไม่ได้ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ
ก็ได้เพคะงั้นหม่อมฉันจะรออยู่ที่นี่ให้เวลา7 วันเท่านั้นนะเพคะ
พี่สัญญา ก่อนจะอำลา